มากิน durian ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนมาดูอันนี้อะไรเนี่ย มีทุเรียนค่ะ ไปร้านเอเชียช็อปมา ก็ได้ทุเรียนมาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมากินกันเลยนะ ของชอบของไอไม่เด้อนี่
กินกูรี durian ครับ หอม Endlich, finally.
อยากกินมานานแล้วทุเรียน
อืม
อร่อยไหม
อร่อยมาก Gut.
หอมไหม
อือฮึ อืม แซ่บ
โอ้น่ากินมากครับ เป็นตาแซ่บแท้แซ่บปะ
อือฮึแซ่บมาก อืม
มาจ้า มากินทุเรียนกันเด้อนี่ ไปร้านเอเชียช็อปมาได้ทุเรียนมา กิน ให้พอหายอยาก อร่อยมาก แซ่บๆพี่น้อง ยังแข็งอยู่ อร่อยที่สุดเลย ค่ะ ได้กินทุเรียนสมใจอยากเนาะ ดีใจมากค่ะ ที่ได้กินทุเรียนอีกครั้ง